สวัสดีครับ THETAR นะครับผมคลิปนี้ก็มาเจอกับ Reaction Mini Series อีกหนึ่งเรื่องที่จะมาป้ายยาทุกคน แล้วก็ป้ายยาตัวเองด้วย แล้วก็ป้ายยาคนดูด้วย ก็คือชื่อเรื่องว่าตกหลุมรักเกินห้ามใจเนาะคือช่วงนี้มินิซีรีส์จีนมาแบบโอ้โหแบบเยอะมากเลยเนาะเออช่วงนี้เขาขยันทำมินิซีรีส์กันเนาะทุกค่ายเลยตอนนี้เนาะ iQIYI อ่ะก็เป็นหนึ่งในนั้นเนาะที่เราเอ่อติดตามนะฮะก็เอ่อจริงๆเรื่องนี้มันความน่าสนใจมันอยู่ที่นักแสดงนำเนาะก็คือตัวของพี่เหยียนจื่อเสียนเนาะก็เราเคยเห็นหน้าค่าตานะจากในฝ่ามิติประตูมรณะนะทุกคนเราโดนเขาตกตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเนาะแล้วซึ่งตอนนั้นเขายังไม่ได้มีบทบาทอะไรมากมายอะเนาะเออเรื่องนั้นนะเฉินเฟยนะเฉินเฟยเออเขาแบบว่ายังไม่ได้แบบมีบทบาทอะไรนะซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเนาะมินิซีรีส์เนี่ยจะเป็นยังไงเนาะเออเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผมคืนนี้คุณเป็นของผมแล้วเอ้ยเลยเหรอ อี พี แรกก็เอาเลยเหรออ่ะมันสั้นไงต้องรีบ
哎，小东，
各位爷久等了，拍卖正式开始。
哎呦，我出五百，我出六百五，七百五，八百五，
โอ้ อันนี้ประมูลคนกันเหรอ
一千，一千二百五，
成交。
八百，九百五，我出一千五，
โอ้
一千八，
เออพันแปด
一千九，
พันเก้า
成交。
อ๋อถ้า
一千三百五。
成交。
แบบมีราคาอยู่เหรอราคาถึงก็โอเคเลยอย่างนี้เหรออันนี้มันคืออะไรอ่ะอุ้ยอ้าวจบโดนอีดอกสับ
曼姐，你这些货的品相，也就打发打发那些没见过世面的人。这杯酒喝完之前，要是还没有本大爷满意的，那这拍卖行估计也该换人打理了。
พี่ม่าน หนึ่งมึง
严参谋，看你猴急的，这不就来了吗？
เออกูดำลงชุดก็ดำรองเท้าก็ดำคือคนเมื่อกี้ป่ะที่สับคอโอ้โอ้โหโหยเอาเลยหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
这位便是今天的压轴之宝真儿，
จนเอ๋อ
各位可别错过了。
อุ้ยใครอ่ะอุ้ยผู้ชาย <laughs> เฮียปะ เอ้ยหล่อมาก เห็นแค่นี้ก็หล่อแล้วจ้ะ
严参谋，这位您可还满意啊？
好，我出两千。
เออสองพันน้อยไปหนึ่งหมื่นสุดหล่อหนึ่งหมื่นเลยสุดหล่อ
严参谋出价两千，严参谋豪气，那珍儿姑娘今晚就归您了。
เฮ้ยง่ายอย่างนี้เหรอ
我会速战速决。
千万小心。
เออเขามีแผน
我们查过，严玄这人生性好色，
เหยียนเสวียน
荒淫无度，这次定会落入我们的圈套。
อ๋อสืบข่าวสืบข่าว
我会跟着他进房间，然后悄无声息地做掉他。
เออ
组织会派人在外面随时接应你。你常年在国外，这次任务只能交给你来做，千万小心。记住，
เอ้ย
最终目的是拿到他手上那批药。前线的战士们
มีซ่อนอยู่ด้วย ยา
都在等着这药救命。
อ๋อ มันมียา
所以江瑶，这一次我们只许成功，
เจียงเหยา
不许失败。
อ๋ออันนี้ชื่อจริงเนาะ
绝不能让我们的同志
เจียงเหยา
白白牺牲。
เจินเอ๋อเจียงเหยา ชอบความซ่อนไว้อะ
两万。
ว้ายสองหมื่นโอ้โห แกอย่าเพิ่งแย่งเขามีธุระจะทำแป๊บนึง
喂，
เปิดมาสองหมื่น
成心跟老子过不去是吧？我倒要看看谁在那装神弄鬼！
เออ เออ ขึ้นไปเลย
名册上没有这号人。
执行第二计划，跟进严选。
什么玩意儿敢跟老子抢女人？
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย
连严参谋都敢打，这谁啊？这是！小声点，快快走！
กลัวกลัว ใครอ่ะ สุดหล่อ สุดหล่อของเราเป็น เป็นใคร หล่อมาก อุ๊ยโอ้โห
赤焰城。
ฉือเยี่ยนโจว เคยเจอกันในสงครามเหรอคะฉือเยี่ยนโจวอ๋อ นี่นี่นี่อ๋อ พ่อเขาตุย เอาเป็นศัตรูเหรอสรุปเป็นศัตรูกันเหรอ เอาทำไมเหมือนเธอโดนยิง เออ ใครจะกล้าแย่ง สองพันกับสองหมื่น สิบเท่าเลยนะฮะ อุ้ยหล่อมากเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยแล้วชุดดำแบบ อุ้ยเออเขาตำแหน่งสูงอยู่นะเนี่ย ฉือเยี่ยนโจว หล่อมากหล่อมากเลย อุ้ยดูดิ แกอันนี้มันเกินไปเกินไป
发什么愣啊？
อุ้ย อุ้ย สร้างซีนให้เวอร์ เพื่อน แกมันดี
真儿姑娘好像很紧张啊。
真儿，
难道他没有认出我？
你今晚拿出看家本领，好好伺候少帅，
โอ้ยแม่ทัพน้อย
可别让少帅失望了。
เป็นแม่ทัพ จำได้จะว่าก็จำได้
那今晚可要好好领教一下了。
จำได้ ว้าย คืนนี้ต้องเป็นของฉัน ใช่ไหมชื่อตอนอ่ะ อุ้ยอุ้ย แกอย่ารุนแรงแกอย่ารุนแรง แก อี พี แรกเอาเลยเหรอ เลยเหรอ
真儿姑娘，我们应该先从哪儿开始呢？听说你们这些夜未央的姑娘，都需要让客人先验身。
เอ้ยมีปืนอยู่นะ มีปืนอยู่ <laughs> อุ้ย
要不我们也验一下？
แกมันเกินไป
等等，真儿今天是第一次，有点紧张，况且那边还有那么多人呢。
เอออายอาย
哦，呃，少帅随意，别因为我们几个坏了兴致啊。
แก
对，你们继续。
来来来来来，
如果我不介意被围观呢？
<laughs> แกชอบเหรอแกชอบ outdoor เหรอ
那真儿当然是要依少帅的了。
เออ
可是少帅花重金拍下真儿，
อุ้ย
不就是想等到晚上只有我们两个人的时候，再好好感受吗？
อุ้ยแก มันเกินไปอันนี้
我确实没有被围观的癖好。
ฉันหล่อชิบหายเลยวะ
这次就先放过你。
เออ เธอจำไม่ได้จริงเหรอเคยเจอกันน่ะ
没想到燕州如今竟摇身一变成了江北的少帅。我听说周督军在未来几年要把整个江北交给你打理啊。 <laughs>
哎，对了，据说当年骗少帅害死督军的那个女人，至今都没找到。
当年他把池家害得那么惨，让督军惨死，让池军四分五裂，
เนี่ยรู้เขารู้ใครจะจำได้ไม่ได้อีดอก
别说让他血债血偿，就是把他五马分尸也不解恨。
对，
嗯，รู้เนี่ยเห็นไหม อุ้ยอะไรอ่ะ
真儿姑娘手好凉啊，在怕什么？
我。
我就是没见过什么世面，听你们说这些打打杀杀的，我害怕。
มันมันลุ่งลิ่งลุ่งลิ่งลุ่งลิ่งมากเลย
不用怕。好了，不聊这些。
อุ้ยดูดิ หล่อร้ายมากเลยอะ
燕州今晚一掷千金，也该好好享受享受才对。来，喝酒。
来来来
来来。
เชียหล่อมาก
我热，帮我把衣服脱了。
อุ้ย
用嘴。
ว้าย ฉันว่าเขารู้แล้วเขาพยายามมาแบบย่ำยีศักดิ์ศรีอะไรอย่างงี้ปะ
听曼姐说，真儿姑娘嘴上功夫了得，
แรงมาก
不展示一下吗？
รู้ขนาดนี้แล้วเนี่ย แกล้งพยายามจะแบบ
怎么还想立牌坊？
我倒要看看你什么样的天仙，居然敢不听少帅的话！哎哎哎！
忍住，不能冲动。
哎呀！
อุ้ยปืนจะหัวแล้วนะ
我就是太紧张了。
原来是紧张，
ตื่นเต้นแบบใด <laughs> ตื่น
理解。脱。
เออ เหมือนมาเอาคืนอ่ะ อันเนี้ยคือเหมือนมาเอาคืน แก ไอ้นี้สำหรับเหมาะสำหรับเด็กอายุสิบแปดปีขึ้นไปนะฮะ ทำไมอ่ะ
继续。
อุ้ย
够了！
我先出去一下。
อุ้ย เอาไงดี จะข้ามหรืออะไรดี โอ้ยตีน เออ อะ ไปไม่ได้อีก ร้องไห้ กูร้องไห้ตรงนี้เลย ข้าม ถ้าข้ามก็ เออ ข้ามเลยจ้า
哟，这不是真儿小姐吗？怎么跑这儿来了？既然不陪少帅的话，那就陪陪我。
อืม
对不起，少帅。
โอ้ย
滚！
ควร หล่อมาก เขาจะมาแก้แค้นแหละฟิลเนาะ แต่เพราะอะไรถึง
少帅怎么出来了？
你要去哪儿？
真儿就是想去一下洗手间，少帅怎么还追出来了？
因为好不容易逮到你啊，
อุ้ย
不再看紧一点儿，又让你跑了怎么办？
เออนะใครมันจะจำไม่ได้ล่ะขนาดนี้
少帅现在真是一刻都离不开真儿啊。
เออ
是啊，
นี่ดอกขมมะเนี่ย
我被你迷得团团转，
อุ้ย
也不是一回两回了。
อุ้ย
原来你早就认出了我。
โอ้โหใครจะจำไม่ได้นะ
不装了。
อุ้ย
五年前你费尽心思接近我，又送我那么大一份礼，
เออเพราะอะไรถึงฆ่ากันวะเฮ้ยอยากรู้เด้อ
你让我怎么忘啊？
อุ้ยกระชากเลยอุ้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 ยแกอย่าเล่นอย่างนี้แกอย่าเล่นกับใจแบบนี้
江瑶，
อุ้ย
好久不见。
好久不见ว้ายอุ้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 ย
我们的游戏开始了。
เดี๋ยวจะจบขมมันเนี่ยเรื่องเนี้ยอุ้ยเชี่ยโอ้ยตายแล้วอุ้ยเลยปากแตกเลยอุ้ยจบแล้วแรงมากอ่าทุกคนก็ฝากไว้ก่อนหนึ่ง อี พี เนาะตอนนี้ดึกมากแล้วทุกคนเออเราไปต่อไม่ได้จริงๆถึงแม้มันจะสั้นแค่สิบนาที <laughs> แต่ไปต่อไม่ได้จริงๆทุกคนมันดึกมากดึกมากนะลิ้นพันหมดแล้วตอนนี้เอออ่ะแต่ก็คือเรื่องนี้จะดูต่อ <laughs> มีมีมีผู้ชายเป็นแรงขับเคลื่อนดูต่อทุกคนเรื่องนี้ฉันดูต่อให้จบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรื่องนี้ฉันทำต่อนะเพราะว่าตอนนี้เราก็ถ่ายสอนจันทราใกล้จะจบแล้วแล้วก็เดี๋ยวเรื่องนี้ทำต่อเลยนะ <laughs> ชอบมากเลยอ่ะคือเนาะคือเรื่องราวเหมือนกับว่าตัวของเจียงเหยาไปฆ่าใช่ไหมแบบห้าปีก่อนใช่ไหมเขาเขาไปเข้าหาตระกูลฉือแล้วก็ฆ่าเนาะเป็นตระกูลแม่ทัพอืมทีนี้สงสัยแล้วว่าฝั่งของเจียงเหยาเป็นอะไรเป็นใครอ่าอย่างตอนนี้เราก็รู้แล้วนะฝั่งของเอ่อฉือเนาะพี่ฉือพี่ฉือฉือเยี่ยนโจวอ่าฉือเยี่ยนโจวก็ก็ถูกใช่ไหมเจียงเหยาพ่อเขาก็ถูกเจียงเหยาฆ่าเนาะอืมซึ่งอันนี้อยากอยากรู้มากเลยว่าเพราะอะไรแล้วก็ ความแซ่บความร้อนแรงของพี่ฉือนี่คือแบบโอ้ที่สุดในโลกเลยอะ แต่ตอนแรกเหมือนเขาจะเข้ามาที่นี่เนาะเหมือน feel แบบบาร์โฮสเหรอ เราเราไม่แน่ใจว่าอย่างงี้มันเรียกว่าอะไร บาร์โฮส เนาะแบบซื้อตัวกันประมูลกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จริงๆเขาอยากจะเข้าหาอี เสนาธิการปะ เออเสนาธิการอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะก็ เป้าหมายคืออย่าไปเอายาอะไรสักอย่างหนึ่งอืมแต่ว่าโดนพี่ฉือตัดหน้าซะก่อนเนาะอืมแน่นอนว่ามึงศัตรูอ่ะศัตรูฆ่าครอบครัวตัวเองอ่ะทำไมเขาจะจำไม่ได้มึง เนาะ ผ่านไปแค่ห้าปีหน้าแบบนี้ เออทำไมคนคนเราไม่ลืมหรอกเนาะ แต่แต่เหมือนเขาไม่ได้ฆ่านี่ แต่เหมือนตอนตอนที่ภาพ flashback อะเหมือนได้ยินเสียงปืน <laughs> แล้วเหมือนเจียงเหยาจึ๊บไปทีนึงตอนแรกคิดว่าเจียงเหยาโดน เอออันนี้ก็ต้องรอดูแล้วกันเนาะว่าจะเป็นยังไงเนาะทุกคน ชอบสนุกมากชอบชอบชอบ เนาะก็ฝากไว้ก่อนหนึ่ง อี พี ทุกคนอ่ะเดี๋ยวมีเวลาจะมาต่อแบบสิบ อี พี อะไรเงี้ย <laughs> เนาะอ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะฝากไว้เท่านี้แล้วกันเนาะไว้เจอกัน อี พี หน้าครับผม